สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีภาษาอังกฤษมาสอนหนูด้วย เป็นคำศัพท์ง่ายๆ บนใบหน้าของเรานั่นเอง เราไปเริ่มกันเลย คำแรกคำว่า head head ศีรษะ eye eye ดวงตา nose nose จมูก mouth mouth ปาก ear ear หู ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ head head eye eye nose nose mouth mouth ear ear คุณครูก็จะตื่นเต้นนะลูกนะคะ อ่ะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ คุณครูให้หนูไปฝึกท่อง แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ มาส่งคุณครูนะคะ หัว ตา จมูก ปาก หู โอเคไหมคะเด็กๆ คุณครูรอชมอยู่นะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ